ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาหาน้องมิ้นที่ร้านนะคะ มารับน้องมิ้นที่ร้านไปบ่อดินนะคะ คุณแม่อนุญาตไหมคะ คุณแม่
มันจะไปทางไหนก็ไปโลด
<laughs> ไปไปโอ้โห ชุดอย่างเท่พี่น้อง คนละลุคกับวันนั้นเลยเนาะคนละลุคกันเลย
แล้วแต่อารมณ์เบิ่น
ปูนากางเกงเพิ่น
บางทีอารมณ์กับสายเดียวเอวลอยอยู่เด้
มันต้องใส่หมวกน้ำหมวกมีบ่หมวก เออฮิปฮอปเนาะ เอาสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปขี่มอไซค์เรา มาถึงหน้างานแล้วนะคะทุกคน <laughs> สาวใจบินของเราโคตรเท่เลยอะโชว์บินดิ สุดจัดประหลัดบอก เป็นยังไง ฮะ จับมือผู้สาวได้ปะเอาจับดูเมนจับดูจับดู สิแคน <laughs> จับมือแบบทิปนะคะ จับแบบทิปนะคะอ่ะยืนรอตรงนี้ลูกพี่ยืนรอตรงนี้
อันนี้จ้า
53รถแล้ว มาแล้วจานไฟเปียกมาสั่น มามาสาวใจบิน มามาโอเค จับมือแบบทิพย์นะคะพี่น้อง จะได้เสียภาษีได้กันทิพย์มือฮันแน่ <laughs> ค่ะนางเอกของเรา วันนี้ลูกค้าเยอะไหมเมียนบอก FC หน่อย
เยอะจ้ะ
เออ ลูกค้าหลาย ขโมยมาขอคุณแม่นะคะ มาชั่วข้าวมาจ่ายบินจะข้าวสันค่าแรงกา20 บาท 30 บาทคือเก่าหันละ <laughs> จะเสียทีไม่ได้ใส่ชุดดำเหมือนเดิม ชุดนั้นมันอยู่ไหน
อยู่ในตู้
<laughs> ทำไมไม่ใส่มา
เดี๋ยวรอผอมก่อน
เออ ไม่เห็นอ้วนตรงไหนเลย FC ว่าน้องอ้วนอยู่บ่ค่ะน้องว่าน้องอ้วนเด้แบบนี้แหละ พอดีเนาะน่ารักขี้ขู่อนุนี้
โอ้
เออ การแต่งตัวนั่งนี่มีหลายสไตล์เด้พี่น้อง เซ็กซี่แน่น่ารักแน่เท่แน่หลายแบบหลายแนว
ทำสวนแน่
ทำสวน <laughs> ทำสวนเนี่ย นี่แหละค่ะทำตามคำแบบ FC ขอมานะคะ ว่าอยากเจอน้องมิ้นนะคะ วันนี้ก็รับมาแล้วค่ะ รับมาให้ FC ดู เอาน้องก็มาขายหัวเราะเหมือนเดิมนะคะทุกคน เอาผู้ใดล่องกับว่าถึงใจขึ้นสาวมินสาวมินนั่นนะ <laughs> เอาผู้ใดล่องกับว่าถึงใจ เออน้องก็น่ารักคือเก่าละค่ะพี่น้องน้องก็โสดคือเก่าน้องว่า ใช่ไหม
ฮะ
โสด 100% 100%เหมือนเดิม
สวนแบบเนี้ย
เออ อันนี้ก็โสดนะ
โสดแต่บ่ลอย
อันนี้ก็โสดเตี่ยหายายโสดบ่
โสดแต่บ่ลอย
เออโสดแต่ว่าลอย น้องมีอายุเท่าไหร่ก่อนเหรอ อายุเท่าไหร่นะ
22 23
23 ปี
23 นั่นแหละ แต่จำไม่ได้ ขนาดอายุจังไ
เออ ขนาดอายุของยังจำอะไร 23 ปี น้องยังไม่มีแฟนนะคะ ไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีคู่หมั้น ไม่เคยอะไร น้องโสด 100%
เกินร้อยอะ
เกินร้อยนั่นแหละ น้องว่าน้องสิบ่เอาผัวว่าซั่นพี่น้อง บ่เอาผัว สิหาเงินเองติ มันเป็นไปได้ติมิน
มันก็เป็นไปได้อยู่ถ้ารวยอะ
เออ แต่ตอนนี้รวยไปซั่น
ยัง
หัวชะเถาะ ยัง
ยังเกาะพ่อแม่กินอยู่เลย
เออ ยังทำงานกับพ่อกับแม่อยู่ ห่างกับพ่อกับแม่ไม่ได้ พ่อก็หวง หวง อามาด่วนก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เราจะรอจ่ายบิลต่อ โอเค ขึ้นฝั่งโน้นค่ะ จะหัดน้องมิ้นขับรถไถนะคะทุกคน ให้เสี่ยโบ๊ทเป็นผู้หัดให้ เอาขึ้น ส่งคือบ่พี่น้อง แต่บ่ขึ้นยังบ่ขึ้นบ่เป็นอยู่ ตายแล้ว ไปค่ะ เออ เป็นได ลองเหยียบเกียร์เหยียบคลัตช์เบิ่งดู ลองจับเฮ็ดเกียร์เฮ็ดคลัตช์เบิ่งดู เหยียบคลัตช์เบิ่งดู คือบ่ โอ้ย เหยียบอีหยังอีกพะนะ เป็นได คือว่า ปาด สุด
สุดมันคือ
สุดๆ อะ อัน จับพวงมาลัยเบิ่งดู
จับไปยัง
เออ เอาจับ <laughs> ตายแล้ว ตาย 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 ก็คือแต่พี่น้องเนาะ รถก็งาม คนก็งามเบิดที่นี่ ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แฟรงก์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ